สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฟนที่เวียร์รักมาก ไม่แปลกใจที่เลือกคนนี้ วิคกี้ แฟนที่เวียร์รักมาก หลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชายลงในอินสตาแกรมจนเป็นที่ฮือฮาไม่น้อย มีชาวเน็ตเปิดโปรไฟล์แฟนสาวคนนี้ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ในช่องทาง ติ๊กต็อก ว่าโปรไฟล์แฟนสาวคนนี้ดีเลิศไม่ธรรมดา ตัวจริงสวยน่ารักมากๆ โปรไฟล์เลิศมาก เป็นผู้บริหารธุรกิจส่วนตัว สวยและรวยมากระดับพันล้าน อดีตแอร์ จบโทจากนอกได้เกียรตินิยม เก่งหลายภาษา พร้อมทั้งบอกว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้อีกด้วย ซึ่งได้มีชาวโซเชียลส่วนหนึ่งคอมเมนต์ว่า แว่วว่าข่าวดีนั้นจะเกิดขึ้นกลางเดือนหน้า โดยจะจัดงานอย่างเป็นส่วนตัว เชิญแต่ครอบครัวและคนสนิทเท่านั้น ล่าสุดนักแสดงหนุ่ม ณัฐ อติรุจ ในฐานะรุ่นน้องคนสนิทของพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์ เผยผ่านสื่อว่าไม่ปฏิเสธว่าซุปตามาดเข้ม เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการชื่อวิคกี้ กลางเดือนกรกฎาคมนี้ แต่อยากให้เจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่า เชื่อว่าไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว ณัฐยังบอกด้วยว่าในสายตาคู่นี้น่ารักมาก วิคกี้นิสัยดีเรียนเก่ง พูดได้หลายภาษา และยังออกปาก เวียร์คลั่งรัก แถมคุณแม่ของเวียร์ก็ไฟเขียว ทริปที่ไปเที่ยวด้วยกันกับครอบครัว ที่เห็นรูปนั้นยังได้เห็นโมเมนต์วิคกี้ดูแลคุณแม่ดีสุดๆ ย้ำชัดถ้าพี่ชายจะมีข่าวดีจริง ก็ดีใจด้วย เพราะถึงวัยที่เหมาะสมที่จะมีครอบครัวแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ